สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะชวนเพื่อนๆทำขนมไทยค่ะ บัวลอยแก้วฟักทองข้าวโพดนะคะ ทำง่ายๆกันเลยค่ะ ไปดูส่วนประกอบและวิธีการทำกันค่ะ เราจะใช้แป้งมันนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ฟักทองนึ่งสุก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ข้าวโพดนึ่งสุก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ส่วนของกะทินะคะ ใช้กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม ความหวานเราปรับได้นะคะ เกลือครึ่งช้อนชา ใบเตยด้วยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ เทแป้งใส่อ่างผสมรอไว้นะคะ อันนี้เราใช้แป้งมันค่ะ ต่อไปเราก็เอาฟักทองนะคะ มา มาบี้ให้ละเอียดเลยค่ะ อันนี้เรานึ่งไว้แล้วนะคะ ฟักทองสุกค่ะ บี้ให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ไปผสมกับแป้งนะคะ ค่อยๆเติมน้ำเปล่าค่ะ ทีละนิดค่ะ ใช้น้ำอุ่นๆนะคะ อย่าเติมทีเดียวเยอะนะคะ เดี๋ยวแป้งของเราก็จะแฉะเกินไปนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใช้มือขยำค่ะ นวดแป้งไปเรื่อยๆค่ะ นวดให้เนื้อแป้งเนียนแบบนี้เลยค่ะ ลองมาปั้นดูนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ แป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทำการปั้นกันเลยค่ะ ก่อนปั้นนะคะ เราก็โรยแป้งนวลก่อนค่ะ แป้งนวลของเราก็คือแป้งมันนะ โรยไว้แป้งของเราก็จะได้ไม่ติดกันนะคะ ทีนี้เราก็ปั้นเลยค่ะ รูปทรงนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ หรือว่าจะปั้นเป็นเส้นยาวๆแล้วใช้มีดตัดเอาก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กระชอนนะคะ เอามากรองเศษแป้งส่วนเกินออกด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่เม็ดแป้งที่เราปั้นเอาไว้ลงไป คนนิดหน่อยนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดกระทะนะ ใช้ไฟกลางๆในการต้มค่ะ พอเม็ดแป้งของเราสุกแล้วก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็ต้มต่อไปอีกประมาณสองนาทีนะคะ เพื่อที่เม็ดแป้งของเราจะได้สุกทั่วถึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็ช้อนขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ตักพักไว้ในน้ำเย็นนะคะ ต่อไปเราก็ไปตั้งหม้อค่ะ แล้วก็ใส่กะทิลงไป ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ ตามด้วยใบเตยค่ะ เพิ่มความหอม น้ำตาลทรายด้วยค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ เปิดไฟกลางๆนะคะ แล้วเราก็ใส่แป้งของเราลงไปนะคะ ตามด้วยข้าวโพดค่ะ ต้มให้เดือดอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ ร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ